สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัจฉราชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ เย็บคอเสื้อนะคะ พอดีลูกค้า เอามาให้ทำเนาะ ก็เป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแล้วคอนี่แบบ คือใช้งานมานานแล้วเนาะ คอมันก็จะกว้างทั้งกว้างทั้งลึกนะคะ อ่า แต่ละตัวก็สี่ห้าตัวก็จะมีคอลึกหมดเลยเนาะ อ่า เราก็จะมา ทำให้ดูนะคะว่า เราควรจะทำยังไงโดยที่ไม่ต้องเลาะนะคะ บางคนแบบว่าลูกเอ่อลูกค้าเอามาให้ทำก็คิดไม่ออก เอ๊ะจะทำยังไงดี ตรงนี้ก็มีคอ ตรงนี้เขาก็กุ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราเลาะนี่คือก็เรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาจะกุ้นมาเนาะ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นเสื้อยืดตรงไหล่ก็กุ้นหมดเลยนะคะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะมาทำแบบง่ายๆให้ดูว่า ไม่จำเป็นต้องถ้ามันลำบากก็ไม่ต้องไปเลาะอะไรเยอะ ก็เราก็จะทำการเย็บ นี่นะคะ เราก็จะเย็บกินที่ไหล่นี่เข้าไปเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเพียวหายมาตรงไหล่นี่เนาะ ให้ดูแบบ เป็นเหมือนกับเส้นเดิมของเขาอะนะคะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเนาะ เผื่อแบบใครแบบอืมช่างมือใหม่อย่างเงี้ยทำทำไม่รู้จะทำยังไงเนาะ คิดไม่ออก เออ ลองมาทำแบบนี้ดูก็เออง่ายดี เราไม่ต้อง เพราะเสื้อลูกค้าเขาก็เก่าแล้วเนาะ เขาก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันใส่ได้คอมันตื้นขึ้น เราก็จะทำการอย่างนี้นะคะ วัดขึ้นไปว่า ข้างนึงก็เอาเข้าไปสองนิ้วเนาะ ประมาณตรงนี้จากจุดนี้ถึงจุดนี้เนาะ สองนิ้วเราก็จะเย็บอย่างนี้เลยนะคะ เย็บข้างในนะคะ เราก็ปิ้นขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เราก็จะทำการเย็บ เย็บจุดนี้นะคะ ไล่ไล่ไล่ให้มาหายที่ตรงไหล่นะคะ ตรงหัวแขนนะคะ ให้ไล่มาเลยเนาะ ก็เข้าไปประมาณสองนิ้วนะคะ ข้างหนึ่งสองนิ้ว คอเขาก็จะได้ตื้นขึ้นไป แล้วก็แคบอีกนิดนึง ที่สำคัญคือเราต้องทำให้แบบเย็บให้เขาเพียวนะคะ เพียวหายนะคะ เราก็จะเย็บอย่างนี้เนาะ แล้วก็จับตรงนี้นะคะ ให้เขาเพียวมาตรงนี้นะคะ เพียวเพียวเพียวหายมาตรงนี้เลยนะคะ ย้ำตรงหัวนี้นิดนึงค่ะ อย่างนี้นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะล้มตะเข็บนะคะ ล้มตะเข็บเขา แล้วก็เดินทับข้างบนนะคะ ได้แล้วนะคะ เหมือนกับเราเดินคิ้วข้างบนเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นคอเนาะ คอเขาลึกอย่างนี้นะคะ เราก็จับตรงนี้เลยค่ะ จับตรงนี้ แล้ววัดมาสองนิ้ว แล้วก็ ประกบกันอย่างนี้นะคะ ให้เขาเพียวหายค่ะ ตรงนี้ก็เย็บกินเข้าไปเนาะ ตรงนี้เย็บกินเข้าไปแล้วก็ไล่ไล่ไล่ให้มันมาหายตรงหัวไหล่เนาะ จะเริ่มฝั่งตรงหัวไหล่ก็ได้นะคะ เพราะเราจะได้ดูตรงนี้เป็นเกณฑ์เนาะ ตรงที่เขา รอยเดิมของเขาเนี่ยค่ะ พอได้เสร็จปุ๊บแล้วก็กลับออกมานะคะ กลับออกมาแล้วก็เดินคิ้ว เดินคิ้วตรงนี้มาถึงตรงหัวไหล่นะคะ ข้างในเนี่ยถ้าเราไม่ย้ำนะคะ ถ้าเราไม่ย้ำเราก็ผูกเอานะคะ ผูกข้างในเนาะ ผูกปลายด้ายไว้ข้างในนะคะ นี่นะคะ เย็บแล้วคอเขาก็จะตื้นขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ คอเขาก็จะตื้นมาอีกนิดนึงก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับการเก็บคอนะคะ จะทำให้ตรงนี้ ขึ้นไปนะคะ ตื้นขึ้นไปเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับคอที่ลึกแล้วก็กว้างนะคะเราก็ทำแบบนี้เลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็ทำเองได้นะคะทำแบบไม่ต้องไปโค้งข้างในก็ได้ค่ะเพราะว่าเราเก็บไว้ข้างในเราก็เดินคิ้วกดเนาะมันก็ไม่ปิ้นไปไหนแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ